ครับผมก็สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้เจอกับเบียร์แอกซ่านะครับผมวันนี้นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับวิธีการสมัครสมาชิกนะครับของศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับว่าเราขั้นตอนในการสมัครสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์เพื่อว่าให้ออกรหัสและก็สามารถที่จะได้รับส่วนลดทั้งพรบและประกันตลอดชีพนะครับวิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆเลยนะครับพี่น้องครับทุกท่านนะครับผมเนี่ยก็คือจะเป็นใบนี้นะครับอันนี้เป็นใบสมัครนะครับตัวนี้จะเป็นใบสมัครนะครับผมจะมีด้านหน้านะครับผมแล้วก็ จะมีด้านหลังครับจะมีด้านหลังครับด้านหลังก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับพี่น้องข้อมูลต่างๆนะครับข้อมูลส่วนแรกครับพี่น้องของเราก็จะเจอเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นชื่อนะครับพี่น้องสามารถเขียนชื่อได้เลยนะครับตัวนี้ผู้ที่สมัครนะครับผู้ที่จะสมัครนะครับเขียนชื่อแล้วก็ หมาย วันเดือนปีเกิดเนาะวันเดือนปีเกิดและก็หมายเลขโทรศัพท์อันนี้คือส่วนแรกนะครับอันนี้คือส่วนแรกนะครับผมตัวนี้พี่น้องเห็นไหมครับอันนี้คือส่วนแรกนะครับผม ส่วนที่2ครับก็คือจะเป็นที่อยู่นะครับที่อยู่ของคนที่สมัครนะครับที่อยู่เบอร์โทรอีเมลนะครับเราต้องใส่ให้ครบนะครับผมถ้าไม่มีเราก็สามารถที่จะส่วนมากก็จะมีอยู่แล้วเนาะก็ใช้ตามบัตรประชาชนได้เลยนะครับตัวนี้นะครับที่อยู่นะครับแล้วก็ลงมานะครับ บัญชีนะครับบัญชี ของลูกค้านะบัญชีของคนที่สมัครครับตัวนี้ถ้ามีก็ใส่นะครับถ้าไม่มีก็เว้นไว้นะครับพี่น้องเห็นไหมครับเว้นไว้นะครับแต่ถ้าตัวนี้นะครับข้างล่างนะครับก็คืออาชีพของคนที่สมัครครับเราก็ติ๊กได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัททำงานค้าขายครับธุรกิจอิสระตัวนี้เราก็ลงได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับอันสุดท้ายของหน้าแรกนะครับก็คือ ตัวนี้มีใบ อนุญาตวินาศภัยไหมถ้าไม่มีก็ติ๊กว่าไม่มีนะครับ ถ้ามีก็ติ๊กว่ามีนะครับอันนี้คือส่วนแรกนะครับ ส่วนที่2นะครับที่ สำคัญเลยนะครับตรงกลางตรงนี้นะครับพี่น้องก็คือ ตัวนี้ก็คือคนแนะนำครับเราแนะนำนะครับตัวนี้เขียนชื่อเราได้เลยนะครับเป็นคนแนะนำอย่างผมนะครับก็สรุตศรีมันตะนะครับผมรหัส002 00591ครับระดับ1นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรครับผมนะฮะเบอร์โทรเนี้ยแล้วก็ถัดลงมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นผู้รับผลประโยชน์นะครับผู้รับผลประโยชน์นะครับตัวนี้ คนที่จะสมัครนะครับคนที่สมัครนะฮะก็คือสมัครแล้วก็ได้ PA ทุน 100,000 บาทนะครับคนที่สมัครก็ขอชื่อคนรับผลประโยชน์1คนเราก็เขียนตรงนี้นะครับมีหมายเลขบัตรประชาชนก็เขียนลงได้แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจนนะครับ เสร็จแล้วก็ลงมาข้างล่างสุดนะครับก็จะเป็นตัวนี้เขียนชื่อผู้สมัครนะครับแล้วก็มุมขวานะครับมุมขวาก็จะเป็นตัวนี้ครับเขียนชื่อผู้สมัครครับผมแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับในการสมัครสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับแล้วพี่น้องก็ ใบสมัครบวกบัตรประชาชนนะครับ บัตรประชาชนระบุด้วยนะครับว่าสมัครศรีกรุงโบรกเกอร์เท่านั้นนะครับผม แล้วก็สลิปนะครับทุนสลิป200 บาทครับผมแล้วก็250 บาทนะครับผมสมัครแตกต่างกันนะครับถ้า200 บาทนะครับก็ได้ทุน PA 100,000 บาทนะครับแต่ถ้า250 ก็ได้ทุน PA อุบัติเหตุครับทุน 200,000 บาทนะครับแค่นี้เราก็สมัครสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ได้แล้วนะครับผมพี่น้องทุกท่านก็สามารถที่จะชวนทุกๆคนครับที่อยู่รอบข้างหรือว่าใกล้ตัวเราสมัครสมาชิกได้เลยนะครับสมัครง่ายๆแบบนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับในการสมัครสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับวันนี้เบียร์ซ่าก็ขอบคุณทุกท่านนะครับวิธีการสมัครสมาชิกแบบง่ายๆในศรีกรุงโบรกเกอร์ครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ